สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Old School ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆครับเข้ามาอยู่ในรถเจ้า Ford Mustang นะครับ โฉมปี สองพันสิบสี่ นะ เป็นรถผมอีกคันหนึ่งที่บ้านนะครับ คันนี้ยังไม่ได้ถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆชมกัน เต็มที่นะฮะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาไปซัด บนถนนวิภาวดีให้เพื่อนๆชมแล้วกันนะครับ พอดีวันนี้ว่างๆนะครับ อ่าเจอ Mustang อีกคันหนึ่งด้วยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไป ลองชมบรรยากาศนะครับ บังเอิญมาก เอา Mustang ออกมาวิ่งบนถนนวันนี้ ดันมี เพื่อนขับรุ่นเดียวกันเลยนะฮะ Mustang เหมือนกัน แต่ว่าคันนี้น่าจะปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับ โฉมเก่าอยู่นะครับ ว่าไฟท้ายเขาจะเป็นซี่ตรง แต่ถ้าตัวใหม่รู้สึกว่าจะเป็นซี่ตัว C นะครับ เนี่ย บังเอิญมากเลย ลองชมสีฟ้าสวยงามมาก ไปแล้ว ป่ะ เดี๋ยวเราขับไป ซิ่งกันดีกว่า คลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปรีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้รีวิวรอบรถให้เพื่อนๆดูนะ แต่พอดีออก เอารถออกมาขับรถเล่นนะครับเพื่อนๆ ก็เลยได้ถือโอกาสเอากล้อง GoPro ออกมาถ่ายด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองชมบรรยากาศแล้วกัน คันนี้เป็นรถขับซ้ายนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็น Ford Mustang Gen ห้า นะครับ ผลิตปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้ เครื่องยนต์ วี หก สามพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับ อันนี้ได้มาจากโรงงานเลยก็คือม้ามีประมาณเกือบ สี่ร้อย ตัวนะ อัตราการเร่งนะครับ ที่ผมลองก็ ศูนย์ถึงร้อย ก็อยู่ประมาณ ห้า วิ ก็ถือว่า แรงระดับหนึ่งนะ ถ้าเหยียบจังๆก็หลังติดเบาะได้เลยนะครับ เดี๋ยวพอทางตรงเดี๋ยวผมลองออกตัวกระชากให้เพื่อนๆดูนะฮะว่า ความแรงของรถคันนี้จะขนาดไหนนะครับ เป็นรถที่ผมรักที่สุดเลยนะ ตัวเนี้ย คันเนี้ย อยากเอามาขับทุกวันจริงๆ แต่ว่ามันขับซ้ายครับเพื่อนๆ มันใช้งานแบบ ทุกวันก็ไม่ค่อยเหมาะนะ บางทีรถมันเยอะๆเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะแซงหน้าแซงหลังก็ ต้องระวังอะครับ ไม่เหมือนตอน รถขับขวา เพราะว่าพวกเราขับชินขับขวานะ ถนนมันก็บ้านเราก็แบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย แต่ถ้าใช้งานจริงๆมันก็ พอได้แหละ แต่ว่าเอาขับขวาดีกว่า <laughs> ขับซ้ายแม่งเสี่ยง บางทีอยากจะแซงก็พอคว้าพะวงไม่กล้าแซงเหมือนรถพวกขับ ขับขวานะครับ เราชินขวาตลอด อ่ะ เดี๋ยวผม ลองทางตรงให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งรอบนะฮะ คันฟ้าหายไปเลยอะ Mustang สาออกมาจากหมู่บ้านเจอกันพอดีเลยบนถนนใหญ่ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนวิภาวดีนะครับ มุ่งหน้าไปทาง บางเขนนะครับ เส้นตรงราชภัฏพระนครนะครับ ตอนนี้กำลังทำถนน สภาพถนนแย่มากๆเลยนะครับ ลงหลุมทุกดอกเลย ไม่รู้จะหลบไปทางไหนเลยนะ ลงหลุมทุกดอกเลยนะครับ ตรงนี้เมื่อไหร่จะสร้างเสร็จก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นสะพาน บี ที เอส เชื่อมไปฝั่งดอนเมืองนะครับ ตรงนี้ก็เป็น บี ที เอส ของสะพานใหม่นะครับ เส้นบางเขนนะครับ อ่ะให้ผมลองออกตัวให้เพื่อนๆดู โค้งละ ปล่อยก่อน <laughs> ไปกันต่อ อ่ะเดี๋ยวรอทางตรงละ ผมจับไม้เชลฟี่ก่อน เอ้ย ไม้โกโปรมือซ้ายก่อน ไม่ถนัดเลย ไม่กล้าเหยียบสุด มันขับซ้ายด้วยแล้วมือซ้ายผมถือโกโปรแล้วมือขวาผมจับพวงมาลัยอันเดียวเนี่ย <laughs> ดูเด่นเพื่อน เอา feel เนาะเอา feel แค่ประมาณนี้หอมปากหอมคอก็พอ